เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยติงตองเหลือเกิน พ่อ
ทำไม
ไม่เข้าใจที่หม่อมฉันอธิบายใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะก็บอกว่าให้มันตบแล้วเราก็เอาชนะมันด้วยเนี่ย
หม่อมฉันหมายความว่าให้จูบไซไปเลย
ให้จูบซ้าย
ไซคอไซแก้มไปเลย
สมมติมันตบพัง
แล้วจูบเลย เฮ้ย
จูบจูบจูบเลย
ผู้หญิงอับอายขายขี้หน้าเมื่อโดนผู้ชายจูบ
อับอายไหม จริงเหรอ ไปเรียกเขาคุยอีกคนได้ไหมไปเรียกคุ้ม
เคยเห็น ใครนะ
น้องคุยเอาสองคนทีเดียวเลย
เอาทีละคนใจเย็นนะ
โอเค
เราเพิ่งหัดเรียนรู้อย่าเพิ่งหมู่เลยลูกนะอย่าเพิ่งแซนด์วิชเลยเอาทีละคนก่อน
โอเคมา โอเคนะ
หวันหิวอ่ะ
มา
ทำไม
ตบมา
อยากโดนตบอีกเหรอไม่เข็ดใช่ไหม
อย่าโดนตบ มา
เฮ้ย
นี่ โอ้โห เป็นยังไงหน้าแดงเลยหน้าแดงหน้าแดงเห็นไหมบอกแล้วอับอายขายที่หน้า
หอมจริงเลยเหรอ
ไม่ได้หอมจูบ
อีนี่ยืนนิ่งแสดงว่าเปรี้ยวปากแสดงว่าเปรี้ยวปากมาก
เออ
กูกำลังโลกสวยด้วยจินตนาการอยู่
เธอตบฉันสิ
ฮะ อุ้ยจูบปากนี่มันหายหมดเลยอะ นี่แค่ตบยังจูบขนาดนี้นี่ถ้ากูถีบไม่ดูดปากกูเลยเหรอ
ก็บอกแล้ว นี่ หอมใช่เหรอ
ใช่
นี่ไอ้คน
เอาดิ
แสดงว่ากลัวเจ็บเหมือนกันนะเราอะ
มา
คนแรก
โอ้
นั่น
โห
เป็นยังไงโอ้โหลูกเราลงทุนเยอะไซส์เลยทีนี้ไซส์เหมือนเป็ดเลย
อย่านะ จะต่อยนะ
ไซส์เหมือนเป็ดเลย
ตบฉันหน่อยเที่ยว
อ๋อ อยากโดนตบ
ใช่ โห
โอ้ย
กล้าตบเป็นเหรอมา
โอ้ย
คุยเสื้อแตกด้วย
ซิปแตกแล้วมึงแหมเสื้อซิปเป็นใจ
ไม่ได้
ซิปเป็นใจแล้วมึง
ไม่
ว่า
ประเด็นนะ
ทำไม
เราบอกหวังแต่หัววันแล้ว
ทำไมอ่ะ
พระเขานั่งแบบนั่งสวดใช่ไหมเราบอกเฮ้ยเนี่ยพระเขาเปิดซองแล้ววันนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
แล้วว่าไง
ซิปแตกครับท่านวันนี้
อ๋อ เลอะเทอะแล้วเราอ่ะ
นะน่ะ จัดก่อนให้ผมก่อน
จบไปแล้วเหรอเรื่องเล่าเช้า